จ้าสวัสดีจ้า คลิปนี้เป็นคลิปสาวไทยไกลถิ่นมาขอท้าเพื่อนๆทุกคนนะจ้า ข่อยขอท้าเพื่อนๆทุกคนในช่อง YouTube ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างผู้ที่มาอยู่ต่างประเทศสำหรับเพื่อนๆที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปเนาะเฮามาร่วมสนุกกันเฮามาลองกันเบิ่งผู้ใดก็ว่าคนไทยอ่านหนังสือบ่ฮอดแปดบรรทัด คนไทยท่องกอไก่บ่ฮอดฮอนกฮูกมันแม่นอีหลีบ่มามาจ้ะคลิปนี้คันผู้ใดสิลองเฮ็ด ห้ามตัดต่อเด้อจ้ะเอามันสาวเดียวจบไปเลยเป็นคลิปง่ายๆคลิปท่องกอไก่ฮอดฮอนกฮูก พยัญชนะไทยของเฮานี่มีสี่สิบสี่ตัว เฮามาท่องจากกอไก่ถึงฮอนกฮูก แบบบ่ตัดต่อแบบบ่อ่านหนังสือเด้อจ้าเด้อจ้าห้ามห้ามขี้โกงอ่านหนังสือเด้อเฮามาลองกันสาวไทยก็สิลองแบบบ่อ่านหนังสือคือกัน สาวไทยก็สิลองความจำข่อยก็สี่สิบกว่าแล้วคือกันเบิ่งเด้อว่าข่อยสิจื่อได้บ่หายตะลูกเฟ่งๆเจ้าของมาลองท่องเบิ่งมาแข่งกันเอาละเด้อข่อยสิเอาแล้วบาดที่นี่ <coughs> ก็เอ๋ยก็ไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซ่ล่ามทีชอชกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดชดาสวมพันธ์ตอประตักหุนหันถอฐานเข้ามาลองทอนางบุญโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ตอเต่าหลังตุ่มทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอธงคนนิยมนอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานบานตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ลาววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสบฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต ผู้ใดท่องใดคือสาวไทยท่องมาเลยจ้ะห้ามตัดต่อ ถึงจะตัดเนียนขนาดใดทุกคนก็จะเห็นจะรู้อันนี้ลองภูมิปัญญากันเล่นๆเนาะจ้ะเนาะสนุกสนุกคลายเครียดเฮามาลองเบิ่งกันจ้ะสำหรับอ่า ในตัวของสาวไทยเองก็คือข่อยมาเรียนภาษาใหม่ถามว่าข่อยข่อยลืมบ่ข่อยลืมหลายอยู่เด้อจ้ะลืมหลายอยู่แต่ว่าก็ภาษาพ่อภาษาแม่เฮาเนาะจังใดเพื่อนๆก็ลองมาม่วนมาสนุกนำสาวไทยลองเบิ่งเนาะกันเนาะจ้ะส่งเข้ามามาเบิ่งนำกันนะจ้ะ ไปแล้วค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ